มีผู้ถามมาอีกว่าคนที่ จะแตะวิมุตติได้ต้อง เป็นโสดาบันก่อนใช่ไหมครับ ที่เขาเรียกว่าดับเย็นไปชั่วขณะหนึ่ง แล้ววิมุตติกับนิพพานเนี่ยมัน คล้ายกันยังไง เหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง คนที่จะแตะวิมุตติได้เนี่ยรู้จักวิมุตตินะวิมุตติแปลว่าความหลุดพ้น วิมุตติมีตทังควิมุตติวิคัมปนวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติตทังควิมุตติก็คือการหลุดพ้นไปชั่วขณะอย่างเช่นพวกเจริญวิสุขัยปัสสโกเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ย ไปชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งแต่ต้องเข้าถึงความชัดเจนก่อนนะ คือกำหนดความรู้สึกอย่างเรายกมือจับความรู้สึกวับหนึ่งวับหนึ่งวับหนึ่งมาให้เข้าถึงจิต พอเข้ามือเราฝึกสติอยู่กับความรู้สึกในการยกมือกำไม้กำมือแล้วดูใจเต้นเนี่ยจนกระทั่ง ชั่วขณะหนึ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ถึงความแน่นเครียดและโล่งแล้วก็ถ้าเป็นสุขัยปัสสโกก็พอยกมือต่อไปเนี่ยมันจะกระเทือนถึงจิตเลยมโนสัมผัสและมโนวิญญาณผ่านออก กลายเป็นเห็นรูปนามเกิดดับนี่เรียกว่าตทังควิมุตติ หลุดพ้นชั่วขณะ ส่วนวิคัมพนวิมุตติเนี่ยอย่างเรายกมือแล้วกำหนดความรู้สึกเรื่อยไปสติเราเพ่งดูความรู้สึกมากเกินไป เมื่อมันเข้าถึงจิตเข้าถึงแน่นการแน่นหน้าอกปุ๊บเนี่ยมันจะแน่นคาอย่างนั้น นะแน่นคาอย่างนั้นแล้วก็แล้วมันจะมีใจเต้นในขณะที่เราดูใจเต้นอยู่ นะเราดูละเอียดแล้วก็ใจเต้นที่ละเอียดไปละเอียดไปสติเราตามทันมันจะดับแวบ แต่หัวไม่โปร่งนะ มันจะเป็นอัตตาอยู่นี่เรียกวิคัมพนวิมุตติวิมุตติในการกดทับ พวกนี้จะหลุดพ้นโดยการใช้อำนาจสมาธิ ตะกี้เนี่ยเป็นหลุดพ้นแบบวิปัสสนา เป็นตทังควิมุตติค่อยๆก็เจริญวิปัสสนาอันนี้เป็นวิคัมพนวิมุตติหลุดพ้นในการกดทับ ดูใจเต้นแล้วเนี่ยมโนวิญญาณไม่ผ่านเพราะมันไปรวมเป็นอัตตาไง รวมเป็นตัวตนขึ้นมาในฝ่ายจิตเนี่ยพอจะดูดับหยาบไปหาละเอียดปุ๊บเนี่ยมันยังคงอยู่ภายในของเรายังเป็นอัตตาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆหัวสมองไม่โป่งพวกนี้จะปรุงแต่งออกมาเป็นเรื่องเป็นราว มีผลทำให้เกิดมีก็เรียกว่าบุเพนิวาสานุสยาหรืออติตังสยานอนาคตังสยานอะไรเนี่ยก็ไปเพราะว่า หลุดพ้นด้วยการที่เรียกว่าวิคัมพนวิมุตติ พวกนี้ยังเสื่อมได้แต่ทางวิมุตติก็เสื่อมได้เพราะว่ามันหลุดพ้นชั่วขณะ วิคัมพนวิมุตติหลุดพ้นด้วยการบดทับกดทับพอเราออกจากไอ้การกดทับนี่ปุ๊บเนี่ย นะมันก็ เหมือนหินดับหญ้าพวกนี้มันแค่รูปฌานสี่รูปฌานสี่ มันหินทับหญ้ายังเสื่อมได้ มันเป็นแค่การกดทับ แต่สมุจเฉทวิมุตติเนี่ยมันหลุดพ้นในการตัดขาด อันนี้ต้องดูใจเต้นต่อไปดูใจเต้นต่อไปจนแน่นเครียดแล้วลงแล้วก็เห็นรูปนามเกิดดับทีใหญ่ๆแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ดูจนกระทั่งมรรครวมตัวประหารให้รู้จักตายก่อนตายแล้วจิตใจจะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสมุจเฉทไอ้เป็นวิมุตติแบบแรงๆอย่าเรียกสมุจเฉทวิมุตติ วิมุตติในการตัดแต่เป็นการตัดกิเลส หลุดพ้นอย่างนี้ถึงจะรู้จักนิพพาน เป็นพระโสดาบันเนี่ยเราฝ่าประหารแรงๆสักครั้งหนึ่งจิตใจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยเราจะรู้จัก อันนี้คือจิตนะอันนี้คือเจตสิกอันนี้คือรูปอันนี้คือนิพพานเริ่มรู้จักนิพพานแล้ว นิพพานเป็นธรรมชาติที่ละเอียดสงบระงับธรรมชาติที่ปานีธรรมเนธรรมชาติที่หาสิ่งเสียบแทงไม่ได้แต่จิต ในการประหารขั้นแรกเนี่ยมันจิตยังมี ยังไม่แจ่มใสพอยังไม่วิสุทธิ์ยังไม่บริสุทธิ์ เป็นพระอรหันต์หรือถ้าใครมีบารมีถึงก็อาจจะเป็นพระอรหันต์เลยก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงในรายละเอียดถึงว่าการประหารแต่ละครั้งประหารแรงๆเนี่ย ถ้าเรารู้เราดูที่จิตของเราถ้าจิตของเรายังมีราคะโทสะโมหะอยู่แต่เราสามารถแยกส่วนกันได้แล้วแล้วเราก็สามารถรู้แล้ว รู้อันนี้คือเป็นกายแล้วเป็นสักแต่ว่ากายแล้ว ไม่เข้าไปยึดว่าเป็นตัวกูของกูแล้ว เป็นสักกายทิฏฐิ มีความเห็นสักแต่ว่ากาย ไม่มีความลังเลในพระรัตนตรัยเรื่องบุญบาปและดีชั่วแล้ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมั่นคงในพระรัตนตรัย ไม่ประพฤติศีลพจน์ในทำนองที่ผิดเพราะว่าสติมันเนี่ยมันแนบแน่น อยู่ในสิ่งที่เนี่ยในสภาวธรรมอันใหม่ที่มันบังเกิดขึ้น เพราะนั้นวิมุตติอย่างนี้ ถึงจะเป็นวิมุตติที่รู้จักพระนิพพาน ไอการวิมุตติแบบชนิดที่เราภาวนาพุทโธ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 แล้วจนจิตสงบไป นะเข้าไปถึงจิตเดิมแท้ขึ้นมาเนี่ย มีหลายท่าน